นั้นอ๋อ
ไม่ไลฟ์
จริงเหรอ
แต่ไลฟ์ไลฟ์ในกลุ่มปิด
อ๋ออ๋อ
คนเราทุกคนการที่มันอยู่กันการหยอกล้อกันการพูดกันต้องมีอยู่แล้วจะเนียบหนิ่งมันมันก็ผมว่ามันมันไม่ใช่ครับ ผมว่างั้นนะ มันไม่ถึงกับหยาบโลนนะครับมันเป็นเรื่องปกติของ จริงๆเวลาอยู่ตามลำพังหรือไม่ได้ไลฟ์อะไรเงี้ยเราก็จะพูดเล่นจะหยอกล้อกัน โอ้โหแม่สาวเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วแต่เราหยอกล้อกันแต่มันอาจจะ เป็นเวอร์ชั่นที่ ไม่ถูกจริต แล้วแต่คนฟังครับอันนี้อันนี้ผมพูดพวกในมุมผมนะ จริงชีวิตคนเราแม่มันมันมันต้องต้องต้องบอกอะชีวิตคนเราถ้ามันจะเดินชีวิตคู่จริงๆอะผมไม่ใช่คนที่
ถูกต้อง มันต้องเรียนรู้กันไง
ใช่ครับผมไม่ใช่คนที่
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ที่จะพูดจาแบบ
แต่จริงใจใช่ไหม
เงียบหนิ่งตลอดใช่แต่ผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั่นคือ การที่คนเรามันมันหยอกล้อกันโดยที่ไม่ได้หยาบโลนอะโดยที่รู้สึกว่าให้เรารู้ว่า ถ้าเราไม่ห่วงเราไม่รู้สึกเป็นห่วงเราก็จะไม่พูด
ถูกต้อง
แต่แค่มันมีคำพูดดีๆมากกว่านี้ก็จริงแต่ผมเป็นคนที่
ก็เพราะเราเป็นคนของสื่อคนอื่นก็เลยไอเดียให้เราเยอะ
ตรงๆอ่ะ ใช่ตรงๆไม่ไม่อยากให้คนรู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้กับคนของของเรา
อย่าหวานตลอดในภาพพจน์ <laughs> แต่ว่าเป็นคนธรรมดา
ทุกคู่ผมว่าทุกคู่ทุกคู่มันเป็นหมดแต่นะตอนนี้เราร่วมทำงานด้วยกันมันยังมันก็รอระยะเวลาที่มันเหมาะสม
อืม ถูกต้อง
แต่นะตอนนี้การพูดหยอกล้อไปมันก็เป็นปกติอะ ผมถึงจะไม่ค่อยแบบ จะไล่เวลาทำงานเลย ไม่ใช่อยากมีผัวฝรั่งนี่มันแรงอ๋อขอโทษด้วยครับถ้าถ้าถ้ามันแรงสำหรับ
Thank you.
สำหรับสำหรับพี่นะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
เมื่อกี้อะไรเนี่ยนะ
ผมเวลาลิเกเขาพูดกันก็หรือว่า ไม่ใช่ลิเก
ลิเกชอบสนุก
คือผมเป็นคำพูดที่แบบติดบางทีติดเล่นแบบอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็ปกตินางเอกก็พูดกับผมไม่ใช่ผมพูดอยู่คนเดียวหรอกแต่ผมไลฟ์ไงทุกคนเข้าใจไหม นางแบบ มันพูดเล่นเป็นปกติอะทุกคน มันไม่ได้พูดเลย แต่มันอาจจะดูแรงสำหรับใครมันอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็เล่นกันแหม จะมา มีเมียญี่ปุ่นเนี่ยทำแหมอะไรเงี้ย
เออนางก็
แหมแหมหันเรื่องนี้อีกมีผัวหลังนะ
<laughs>
มันอาจจะแบบหยอกล้อกันตามภาษาผมผมเป็นคนที่เวลาอะไรเงี้ยกับคนที่เราสนิทหรือคนอะไรเงี้ยเป็น แต่ไม่ใช่จะพูดที่มันแบบ อะไรที่มันควรพูดก็พูด
Ja, af en toe, maar dan uh,
ตอนนี้เรากำลังรออาหารอยู่นะคะ
ผมว่าการที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะ <coughs> คนที่จะเข้าใจหรือว่าทุกๆอย่างที่คอมเมนต์มาในแนวลบผมพยายามที่ไม่มอง แต่อันนี้มันเป็นข้อดีหรือว่าทุกคนที่เมตตาและเราชอบเรา เราจะพยายามที่อ่านดูแล้วก็เอ้ยมัน แต่ผมคิดว่าเมื่อกี้มันเป็นคำที่มัน มันผมว่ามันเป็นมาตรฐานที่มันหยอกล้อมาเล่นกันอะแต่ของคนอื่นอาจจะดูแรงอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมดา
แต่ผมว่ามัน มันก็อาจจะไม่ควรพูดณตรงที่อยู่ในไลฟ์หรืออะไร แต่ผมมองว่ามันก็พูดได้อะ เพราะทุกคนก็เปรียบเหมือนว่า คนที่เข้าใจ การที่ผมมาแบบนี้ดีกว่า เพราะถ้าดูไทม์ไลน์ผม ผมเป็นคนที่พูดเล่นพูดล้อแบบนี้อยู่แล้ว โดยที่ไม่ใช่ อ่าไม่ให้เกียรติคนนะครับ คือให้เกียรติคนแต่ มันก็มีอาการห่วงขึ้นมานึกออกไหม ที่เรารู้สึกว่า เอ้ยคำพูดแบบนี้ออกมาโดยที่ไม่ได้อยากลน นึกออกไหม ก็แซวแต่ก็มีในๆที่มันแบบเอ้ยมันห่วงอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้ว
ในในก็คือจริงอยู่แต่ว่าอยากแซว
อ่าประมาณนั้นได้
อืม แต่มันน่ารักนะแม่ว่า
ไม่แต่คนในแบบในอันคือกลุ่มบ้านผมเป็นพี่เราเป็นคนที่เมตตาและเข้ามารักอยู่แล้ว มันก็คือกลุ่มเป็นสิ่งดีๆแต่ร้อยคนก็ความคิดไม่เหมือนกัน
อืม The long back.
แหละ
Yep. หนูกิน long black เหรอ
ไปกินแบกค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ต้อง
Thank you so much.
ผมไม่พูดอยู่แล้วแต่นี้มันจะทำให้ผมรู้สึกว่าเล่นอะไรไม่ได้ละ
กาแฟมาแล้ว
อะไรเงี้ยเล่นอะไรไม่ได้ละมันจะเป็นการที่
ไม่เกี่ยวหรอกแค่เขาแนะนำแสดงความคิดเห็น
อ่าเข้าใจฟังเข้าใจ
คนรักเรานั่นแหละที่อยู่ตรงนี้
Yes, please.
พูดอะไรเยอะ